อาจจะแปลกใจใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ มาวัด แต่ทำไมมันเดินเล่นในป่า เพราะถ้าที่จริงแล้วถ้าดูภาพมุมสูงของวัดเนี่ยนะคะ วัดจะอยู่ในท่ามกลาง ของป่า บริเวณ ล้อมรอบหนึ่ง ซึ่งว่า มีความเขียว ทั่วไปหมดเลย ไม่เฉพาะแต่ว่าที่วัดนี้ที่เดียว เวลาที่นั่งรถมาจาก เมือง เฮลซิงกิ ก็จะ เขียวทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นต้นสนและต้นสูงมากด้วย ซึ่งว่าเมื่อเช้าได้มีโอกาส สนทนาธรรมกับ พระอาจารย์ ซึ่งว่าท่านนั่งอยู่ที่เต็นท์สังฆทาน ท่านก็จะบอกว่าเป็นป่า ซึ่ง เขาไม่ได้ขึ้นเอง เป็นธรรมชาติ ในแง่นั้น แต่ว่าเป็นป่าซึ่ง ทางการเขาปลูกขึ้นมานะคะ ก็คล้ายๆที่เนเธอร์แลนด์เหมือนกัน และยิ่งถ้าเป็นพื้นที่ที่เมื่อก่อนเคยเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเห็นถ้าไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าพื้นที่แห่งนั้นเป็นผืนน้ำมาก่อน เป็นแหล่งน้ำทะเลสาบมาก่อน ก็จะคิดว่าโอ้อันนี้มันก็ขึ้นของมันเองตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขา ปลูกขึ้นในลักษณะนั้น วันนี้นับว่าโชคดีกับอากาศมากเลยนะคะ ที่ว่าฝนไม่ตกจากที่ได้ยิน การพยากรณ์อากาศว่าวันนี้จะมีฝน ตอนช่วงบ่าย การประชุมก็ได้เริ่มขึ้นประมาณ บ่ายโมงนะคะ แล้วก่อนที่ท่านประธาน พระพรหมเสนาบดีท่านจะ กลับ สำหรับในวันนี้นะคะ ท่านก็ได้มีการพูดกล่าวถึงการสำรวม วาจานะคะ ก็เป็นการ เมตตาให้โอวาทกับพระธรรมทูตไทย และนอกจากนั้น ได้มีการประชุมต่อนะคะ ได้พูดถึง ดิฉันได้จดมานะคะ ขออนุญาตอ่านตรงนี้เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ลืมประเด็น แล้วก็ในช่วงนี้ท่านกำลังพักเบรกอยู่ ที่ได้กล่าวถึงนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเป็นสมาชิกของสธย.
ว่าจะสมัครเป็นสมาชิกได้อย่างไร แล้วก็มีค่าบำรุงหรือว่าค่าสมาชิกเท่าไรนะคะ และนอกจากนั้นเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเดินทางของพระสงฆ์ ซึ่งว่ามีปัญหามากเลยโดยเฉพาะในทางยุโรป ต้องมีวีซ่าในการที่จะเข้าไปปฏิบัติกิจศาสนาณประเทศนั้นๆนะคะ นอกจากนั้นก็เรื่องการเงิน บัญชี ของสธย.ในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ เท่าที่สังเกตดู ไม่ว่าแต่เป็นองค์กรหรือเป็นบริษัท หรืออาจจะเป็นของเอกชน หรือว่าส่วนบุคคลอะไรทั่วๆไปเนี่ย ทางด้านการเงิน หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบ คือในลักษณะที่ว่า ยกตัวอย่างอะค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจะไปซื้อของไปช้อปปิ้ง หรือสั่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไปที่ร้านใช่ไหมคะ ไปแบบ ถึงตัวกันเลย ไปติดต่อกัน แต่ว่าปัจจุบันนี้จะเป็นระบบออนไลน์ ระบบดิจิทัล เป็นระบบที่ใช้WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะติดต่อแล้วเราออกไปนอกบ้านนั้นแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เช่นกันในการทำงานของท่านพระธรรมทูตก็จะมีอย่างเช่นมีเพจ มี Facebook มีการที่ส่ง เมสเสจให้กับญาติโยมอะไรเงี้ยทางไลน์นะคะ หรือในลักษณะที่ว่าท่านมีการกล่าวถึงด้วยอย่างที่ของโควิดเนี่ยนะคะ พอ ญาติโยมออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งที่ว่าพระคุณเจ้าเองก็ต้องระวังตัวในการที่จะออกไปข้างนอกวัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงที่จะให้มีการคอนแทคกับญาติโยมอยู่เรื่อยๆ ได้ส่งข่าวสาร ส่งข้อมูล หรือแม้กระทั่งว่าให้กำลังใจ นะคะ นั่นก็เป็นการผ่าน ซูมอย่างเงี้ยค่ะ ให้ธรรมะ เพราะฉะนั้นเท่าที่ได้สังเกตดูเนี่ย คือในการที่รูปแบบของการเผยแผ่พระศาสนาก็จะเป็นในรูปแบบของดิจิทัล ก็คือผ่านซูมนะคะ ผ่านมือถือ อะไรในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นตรงนั้นเปลี่ยนมาและตรงนี้โควิดก็ยังมีอยู่ และด้วยที่ว่า ได้สังเกตว่าระบบมันดีหรือไม่ดีหรืออะไรอย่างไร แล้วก็ในการที่จะใช้ทางด้านดิจิทัลอย่างเงี้ยค่ะ ในการประชุมโดยที่ว่าไม่ต้องไป นัดสถานที่กันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ในลักษณะของซูมนี้ก็ได้เปลี่ยนรูปแบบไปเยอะหลายอย่างด้วยกัน นอกจากนั้นนะคะ อย่างเช่นที่ว่ามี พระคุณเจ้าได้ติ่งถึงการลักษณะว่าเวลา โพสต์หรือแชร์ก็ให้ใส่ ชื่อวัดไปด้วย เพราะว่าถ้าแชร์ต่อๆกันไปแล้วก็จะได้สืบหรือว่าได้รู้ชัดเจนว่าโพสต์นี้มาจากวัดไหนอะไรอย่างไรนะคะ ซึ่งว่าดิฉันเองก็ความจริงตอนนี้ไม่เพียงแต่ว่าติดตามข่าวข้อมูลของวัดที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์เท่านั้น มันเป็นลักษณะที่ว่าสามารถไปได้ทั่วโลกเลย แล้วถ้าเราเป็น add เข้าไปเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น friend กับเพจวัดไหนวัดไหนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะสามารถติดต่อติดตามข่าวสารได้นะคะ แล้วแป๊บเดียวถึงเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนไปมาก เพราะฉะนั้น โควิดเนี่ยมีผลกระทบ ในวงกว้างเลยนะคะ ต่อความเป็นอยู่ของ ในชีวิตของเราเอง แล้วก็วิธีการทำงานของท่านพระคุณเจ้า ซึ่งว่าความจริงใน ปฏิภาณของท่านนี่ก็คือว่าการที่เป็นพระธรรมทูตก็คือออกมาจากต่างประเทศอย่างนี้ แล้วก็มาเพื่อที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจหรือว่าให้กำลังใจต่อญาติโยมนะคะ แล้วก็ได้ทราบได้ยินนะคะว่าความจริงแล้วก็ทำงานร่วมกันระหว่าง อุบาสิกา อุบาสก แล้วก็พระคุณเจ้าเอง เพราะว่าพระคุณเจ้าถ้าทำงานแล้วไม่มี ญาติโยมอะไรอย่างนี้ที่ว่าจะมาช่วยเหลืองานอะไร มันก็ไปได้ลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ และในขณะเดียวกัน อย่างเช่นถ้าเผื่อว่าเราป่วยหรือว่า ญาติเสียหรือว่าคนในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ในลักษณะว่าก็ต้องพึ่งทางพิธีกรรมทางศาสนา เพราะฉะนั้นก็มีพระคุณเจ้านี่แหละค่ะ ทำพิธีนั้นให้ เพราะฉะนั้นแล้วความสบายใจหรือว่าความอบอุ่น ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราไม่ได้ไปเมืองไทย แต่เราก็มีชีวิตที่นี่ที่ดีได้นะคะ นั่นก็คือเป็นการที่ มีวัด เราก็ได้ทำ เป็นในทางที่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเคยทำที่เมืองไทยและที่ต่างแดนนี้เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ก็โดยการที่ ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าหรือพระธรรมทูตไทย ทุกๆวัดเนี่ยแหละค่ะ ในสุดท้ายนะคะ ก็มีการพูดถึงการเลือกตั้งใหม่ ดิฉันเข้าใจโดยส่วนตัวว่าตอนนี้ที่โควิดเนี่ยช่วง2ปีเนี่ย การประชุมมันก็ขาดตอนไปใช่ไหมคะ แล้วก็ทราบว่าบางทีแล้ว2ปี3ปีดิฉันไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีการเลือกตั้งทุกๆครั้งทุกครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ทางการประชุมมีการเลือกตั้ง เปลี่ยนคณะบริหารนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นพระรูปเดิมอย่างนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีการเสนอพระรูปใหม่เข้ามาทำงานในองค์กรนี้ค่ะ ดิฉันเดินมาตรงนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่าวัดนี้นอกๆนี้เป็นยังไง วันนี้ก็อาจจะดูว่าสงบเงียบเหงา เงียบแต่ไม่เหงา <laughs> แต่ว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะค่ะ เพราะว่ามีการตัดลูกนิมิตนะคะ แล้วคนไทยเราหรือว่าถ้ามีงานวัดในลักษณะนี้เราก็จะชอบมากัน เดี๋ยวจะพาเดินออกไปนะคะ หรือฉันจะเดินออกไปดูข้างนอกหน้าวัดตรงนี้ มีทางเข้าสองทางคือทางเข้าใหญ่นะคะ ที่ติดกับถนน แล้วก็ถ้าเผื่อว่าไปตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นทางเข้าเล็กๆไปเข้าตรง กุฏิ พระคุณเจ้า และตรงนี้เห็นว่ามีดอกไม้สีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่นั่งรถมาที่วัดนี้ก็ดูสวยและเป็นธรรมชาติดีจริงๆ
เดี๋ยวเราเดิน
ไปดูข้างนอกตรงนั้นอีกหน่อยนึงนะคะ เป็นป้ายวัดใหญ่เลย เป็นทางใหญ่ที่จะเข้ามาในวัดนี้ และมีพื้นที่มากจริงๆเลยค่ะ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย ถ้าพื้นที่เล็กๆป้ายก็คือวัดแล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้ต้องเข้ามานะคะ หลายร้อยเมตรเลย และถึงจะ ถึงศาลาหรือโบสถ์ที่วัด พุทธารามประเทศฟินแลนด์ค่ะ